มาโรงเรียน Bannikhomromklao ที่รวมเราเข้ามาเป็นหนึ่งใจ ร่วมเรียนรู้ สู่ความเป็นคนใหม่ทุกวันใหม่พร้อมเดินหน้าก้าวไกล
โรงเรียน Bannikhomromklao มุ่งเน้นการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี และการพัฒนานักเรียนให้มีความสุขในการเรียนรู้ โดยการผสมผสานการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ กับกิจกรรมที่ส่งเสริมความสุข และความร่วมมือระหว่างครู นักเรียน และชุมชน ดังนี้ 1. โรงเรียน Bannikhomromklao ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนการสอน ตามนโยบายเรียนดี มีความสุข ให้ความสำคัญกับการอ่าน การเขียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การเรียนการสอนของนักเรียน โรงเรียน Bannikhomromklao ใช้กระบวนการสอน Active Learning ควบคู่กับการสอนแบบ BBL มีการแทรกเนื้อหาจาก DLTV ให้กับนักเรียน มีการอ่านซ่อมเสริม คำบัญชีพื้นฐาน บัตรคำ สื่อ ที่พร้อมสำหรับนักเรียน ทำให้ผลการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น จากผลการประเมินความสามารถการอ่านของการเขียน RT ของผู้เรียนโรงเรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม 3 ปีซ้อน โรงเรียนใช้หลักสูตรและวิธีการสอนที่ทันสมัย เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนได้รับความรู้และทักษะที่จำเป็นในปัจจุบัน รวมถึงการฝึกฝนทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหา 2. กิจกรรมเสริมทักษะและพัฒนาความสามารถ โรงเรียนจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาทักษะที่หลากหลายของนักเรียน เช่น กิจกรรมศิลปะ ดนตรี กีฬา และการเกษตร เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสค้นพบ และพัฒนาความสามารถของตนเอง 3. บรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้ออาทร ครูและบุคลากรของโรงเรียนมุ่งเน้นการสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร และเอื้ออาทร เพื่อให้นักเรียนรู้สึกปลอดภัย และได้รับการสนับสนุนในการเรียนรู้ 4. การมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนทำงานร่วมกับชุมชนในการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาของนักเรียน เช่น โครงการเกษตรอัจฉริยะประณีต และกิจกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. การดูแลสุขภาพและโภชนาการ โรงเรียนให้ความสำคัญกับสุขภาพและโภชนาการของนักเรียน โดยมีการจัดอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ และส่งเสริมการออกกำลังกาย และกิจกรรมที่เสริมสร้างสุขภาพ โครงการที่โดดเด่นของสถานศึกษา ได้แก่ โครงการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โดยใช้กระบวนการสอน 5 ขั้นแบบ Brain Based Learning หรือ BBL โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โดยใช้กระบวนการสอน 5 ขั้น 2. เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โดยใช้กระบวนการสอน 5 ขั้น 3. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาผลคะแนน RT NT ให้สูงขึ้น เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ 90 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีความสามารถในการอ่านการเขียน และพัฒนาคะแนน RT NT สูงขึ้นร้อยละ 3 เชิงคุณภาพ นักเรียนมีพัฒนาการในการอ่านและการเขียน ตลอดจนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคะแนน RT NT ที่สูงขึ้น การพัฒนาการอ่านการเขียนด้วยกระบวนการสอน 5 ขั้น มีวิธีการดำเนินกิจกรรมตามขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน การอุ่นเครื่อง Warm up โดยครูผู้สอนให้นักเรียนเคลื่อนไหวประกอบเพลงในท่าที่มีจังหวะสนุกสนาน หลังจากนั้นติดชาร์ตบทกลอนบนกระดาน ชี้อ่านให้นักเรียนฟัง แล้วให้นักเรียนอ่านตามจนคล่อง ขั้นที่ 2 ขั้นนำเสนอความรู้ Present คุณครูสอนอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระอา คุณครูเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำเสนอผ่านสื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจ เช่น สื่อของจริง บัตรภาพ บัตรคำ บัตรตัวเลข ชาร์ตบทกลอน บทเพลง กระดานเคลื่อนที่ ให้นักเรียนฝึกอ่านหลาย ๆ รอบจนคล่อง ขั้นที่ 3 ขั้นลงมือเรียนรู้ ฝึกทำ ฝึกฝน Learn Practice คุณครูเปิดโอกาสให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ โดยลงมือทดลองใช้ความรู้ด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น ทำกิจกรรมจากใบงาน ให้เด็กๆ ได้เคลื่อนไหวลุกขึ้นจากโต๊ะเพื่อไปทำกิจกรรม และใบงานที่ให้นักเรียนได้ประยุกต์ใช้ความรู้ และคิดสร้างสรรค์ด้วยตัวเอง ขั้นที่ 4 ขั้นสรุปความรู้ Summary คุณครูนำประสบการณ์ทั้งหมดมาสรุปร่วมกับนักเรียน หากทำแบบฝึกหัดไม่ถูกต้อง ครูผู้สอนให้แก้ไข โดยการให้ฝึกซ้ำในส่วนที่ผิด และครูต้องทำการสรุปความรู้ร่วมกับนักเรียน ขั้นที่ 5 ประยุกต์ใช้ความรู้ Apply คุณครูให้นักเรียนประยุกต์ใช้ความรู้ โดยนักเรียนจะเริ่มนำความรู้ไปสร้าง Make หรือผลิต Produce ชิ้นงานใหม่ๆ เช่น แต่งนิทาน ทำหนังสือเล่มเล็ก เป็นต้น ผลจากการปฏิบัติตามโครงการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียนโดยใช้กระบวนการสอน 5 ขั้น ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพิ่มสูงขึ้น และมีผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ปีการศึกษา 2567 เฉลี่ย 91 คะแนน การประเมินคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT ปีการศึกษา 2567 เฉลี่ยรวม 3 วิชา 53.28 คะแนน เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2567 รายวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศ ด้านครูผู้สอน 1. ครูผู้พัฒนาการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพดีเด่น นายภูสิทธิ์จันทราสอนสิริ เนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ 96 พศ 2568 2. ครูผู้พัฒนาผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ดีเด่น และครูผู้พัฒนาผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT เต็ม 100 คะแนน นางสาวศิลาพรอุคำ เนื่องในโอกาสงานวันครูครั้งที่ 69 พศ 2568 3. ครูผู้พัฒนาผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดีเด่น นายไผ่ผากา เนื่องในโอกาสงานวันครู ครั้งที่ 69 พศ 2568 ด้านผู้เรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ได้แก่ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตาม ป.1 ถึง ป.3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ป.4 ถึง ป.6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น ป.1 ถึง ป.6 รางวัลเหรียญทอง การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ป.1 ถึง ป.6 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ป.1 ถึง ป.3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ป.4 ถึง ป.6 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานยิงยาง ระดับชั้น ป.4 ถึง 6
ณ โรงเรียน Bannikhomromklao ที่รวมเราเข้ามาเป็นหนึ่งใจ ร่วมเรียนรู้สู่ความเป็นคนใหม่ ทุกวันใหม่พร้อมเดินหน้าก้าวไกล Bannikhomromklao ของเรา